โอเคครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้อยู่ในเกมอะไรวะ ไม่รู้ว่ามันคือเกมหุ่นยนต์ต่อสู้กันแล้วยิงไปฆ่าใส่กันแล้วไม่ก็ฆ่ากันตาย เย็ด ผมเล่นเป็นหุ่นยนต์สายยิงรัวเนี่ย โอ้เน็ตกากเน็ตกากโอ้โหเน็ต ขยับเน็ต โอ้เพื่อนเรานี่หุ่นยนต์ sniper เหรอ โอ้มันไม่ไปยิงใกล้ๆวะ ดูครับดู ยิงไปหาใครวะ แป๊บก็ frame rate ตกเครื่องกาก ไม่เป็นไร frame rate ตกไม่ใช่เป็นโอ้โห frame rate ตกไม่ใช่ปัญหาแต่ไม่มีสายมาแล้วปิดเสียงผ่อนเกมก่อน วิธีการให้ศัตรูไม่รู้ตัวนะครับ เราก็จะยิงอัดมัน แบบไม่ยั้ง เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหยิงเอา เมื่อกี้ผมไม่ได้ยิงนะ โอเคครับไม่ต้องสนใจว่ารูปอาเบะนี่คืออะไร คุณไม่ต้องนึกนะว่ารูปอาเบะนี่คืออะไร คุณไม่ต้องคิดก็ได้นะครับ จริงๆแล้วคุณเป็นเกย์ทุย นะครับจังหวะนี้วิ่งแล้ว เอาเน็ตหลุดอีก โอ้โหเน็ต โอ้เน็ตเน็ตมันกากอะไรอย่างเนี้ย อ๋อเริ่มแล้วบวกกันมันเลยดูครับอยู่การยิงแบบ professional professional นะไม่ professional นะ professional ไอ้ยิงครับยิงไอ้ตัวซุ่มยิง ยิงฟรีอะเพราะไอ้คนที่อันนี้มันเกมออนไลน์ป่ะเนี่ย ไม่เห็นแล้วครับเอา เฮ้ย โอ้โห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 กูตายเนี่ย นี่คม เอาไหมล่ะกู step เยอะกว่ามึงอ่ะ เอาไป เอาไหมเอาไหมติดมุมติดมุม เราแป๊บเรา reload ถอยก่อน เราไปเอาตัวนั้นก่อนครับ กูเอานี่ลบออกก่อนเดี๋ยวหาว่ากูเป็นเกย์อีก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเน็ตกากอีกแล้วมันขยับแม่งเลย เสียงกากกูกากไม่ต้องสนใจ เสียงเกมนี่คือสมจริง ดูครับยิงคิวไปแล้ว อ๋อทำไมไม่มีชื่อกูขึ้นวะ ข้างบนนี่ตัวนึงครับยิงครับจังหวะ ปืนเรายิงไปรัวๆแล้วก็กาดยิงเลยครับ โอ้โห แม่มันเยอะกว่าครับ กว่าหุ่นยนต์ตัวจริงจะสปอนได้นี่คือยากมากครับ เราเสียเปรียบนี่ เอาจริงเราเสียเปรียบฝั่งเขามากอะ เนี่ยเสียเปรียบไอ้หุ่นยนต์เนี่ยเฮือแตก เอาแข่งไหมนะเฮือ เหลือหุ่นตัวเดียวครับ คือเกมนี้เป็นเกมที่ผมยังเพิ่งเล่นนะครับ โอ้โหยิงไปไหนวะ ตัวนี้ skill กระโดดว้าวโดดไกล เจ๋ง ยิงครับยิงมันไป ไม่เสียงเกมดังจังว่าหูฟังกูฟังเอง โอ้จังหวะนี้ยิงแล้วโอ้โหยิงหาใครวะ โอ้โห น่าสนใจครับ โดดหนี มันคือ jumper ใครไหนใครจะสู้นี่ยิงปืน จิ๋วแต่แจ๋วเคยได้ยินไหมจิ๋วแต่แจ๋วอ่ะชื่อครูเอง เน็ตกากอีกแล้ว ตายแน่กู โอ้โหโดนยิงขนาดนี้เป็นเป้าฟรีขนาดนี้ไม่ตายก็เบื่อแล้ว โดนหนีกันนะ ยิงจากระยะบนยิง นี่ครับเราต้องยิงแบบนี้ ศัตรูจะตายแน่ นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูตาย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  อะไรเงี้ยบวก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  นี่ครับเราทำการเราการที่ไหวของเราเร็วกว่านะแต่ว่าฝั่งนู้นอาวุธหนักกว่าเรา นี่ครับโอ้โหนี่โดนหนี ยิงเอากระสุนหมดกระสุนหมดอีก ตัวนี้สุกเป็นหุ่นยนต์ที่สายยิงรัว เด็ดกากอีกแล้ว ยังไม่ขออนุญาต เอาเราโดนยิงเอาตายแล้วครับ โอ้ไอตัวนี้มันโหดจริง มาหันขอตัด ไปแล้ว เดี๋ยวค่อยไปตัดเอานี่นาที10โอเคครับกลับเข้ามาสู่เกมแล้วนะครับจังหวะนี้ผมไปซื้อ เสียตังค์ไป50,000 แสนกว่านะเพื่อจับจองเจ้าหุ่นยักษ์ พิฆาตปาปิโตนะครับ ไอเห็นไหมเห็นความทรงพลังยังครับ เป็นหุ่นยักษ์นะปาปิโยเลือด7,000 76,000นะครับ 76,000นี่ ความแรงนี่ยิ่งกว่า 78,000นะครับ คือเราสามารถยิงได้2ครั้งนะ ใครห้าวนี่คือจรวดล็อกเป้านี่กูยิง2นัดเลย เอาดิเจ็บเจ็บครับเจ็บเจ็บ เอาดิเอาดิ ขอหันหน้าแป๊บหันหน้าแป๊บหันหน้าแป๊บโดนเต็มเต็ม หันหน้าแป๊บ อย่างเงี้ยโดนเต็ม อะไรโอ้ตัวนั้นน่ายิงตัวนั้นน่ายิงมากตัวนั้นน่ายิงมาก ไอ้ครับยิงไปครับยิงก็ยกเป้า เราสามคือตัว รอแป๊บครับรอ combo skill ครับนัดเดียวร่วง ยิงไอ้ตัวใหญ่ไม่ได้ครับ เอาไม่เลยเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะฮะ ให้เข้าครับมันถึกเกินแล้วตัวนั้นก่อน ตัวนั้นตายแล้วเดี๋ยวตัวนี้นี่ ไปครับถอยก่อนแป๊บนึง ตัวนี้เป็นตัวอาวุธหนักนะเวลาต้องเดินช้าแล้ว เวลาการยิงอ่ะ เจ็บไปครับ หลบอยู่ข้างฝา หลบอยู่ข้างฝา โลนี่ยิงเต็มๆไอตัวนี้จะเข้ามาบวกครับตัวนี้เป็นตัวปืนกล ไอ้แตกไปหนึ่งครับ เกือบแตกด้วยเฮ้ยถึกจะว่า ไอ้นั่นวิ่งเข้าไปบวกครับ ไหมครับจังหวะนี้ผมจะวิ่งเข้าไปชาร์จได้ไหม ช่วยเองเพื่อนวิ่งเข้าชาร์จแทงให้ คือยืนบวกกันขนาดนี้เลยครับ ถอยได้ไหมเดี๋ยวผมกันให้เพื่อนก่อนรู้สึกเพื่อนตัวนี้จะเป็นหุ่นยนต์รุ่นเก่านะครับโอ้โห ถอยถอยถอย เลือดน้อยอย่ามาบวกน้อง เลือดน้อยอย่ามาบวก เลือดน้อยอย่ามาบวก ไอ้นี่เจ็บไปดิ เดี๋ยวขอยึดจุดก่อนนะครับ ฝั่งนู้นรู้สึกว่าเป็นปืนกลนะแต่ว่าการเล่นปืนกลนั้นจะยากนิด บอกกิน frame rate นี่ค่อนข้างแหว่งเลย ไอ้ครับยิงอัดใส่ไปแตกหนึ่งตัว ฝั่งนู้นก็ยิงใส่ผมเข้าไหมเข้านิดเดียวครับ เรียกว่าเข้านิดเดียวอะ แต่ฝั่งนู้นรู้สึกว่าจะเข้าหนักกว่าตัว ไอ้นี่ก็เป็นสายปืนกลก็ยิงไปครับ หาจุดอีกจุดหนึ่งก่อนนะ เกินไปครับเดินกันเพื่อนข้างหลังเราเพื่อนข้างหลังเรารู้สึกว่าโอ้โหไฟไหม้แล้วไฟขึ้นแล้ว เรายืนหยุดได้นานเนี่ย เนี่ยช่วยเพื่อนนะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิง มันยิงครับมันยิงมันยิง โปโตกัสโปโตกัสมันยิงโปโตกัสโปโตกัส เพื่อนเราไปแล้วครับเราก็จะไปตามเพื่อนแต่ว่าเราถึกอยู่ เพราะหุ่นยนต์มันก็ ไอ้น้อง รอแป๊บนึงครับขอ จะบวกใช่ไหมจะบวกใช่ไหมน้องจะบวกใช่ไหม จะบวกใช่ไหม รอแป๊บนึงน้องน้องพี่จะตายแล้วนะเหือ มาครับบวกกับมันต่อ เป็นหุ่นยนต์ปานกลางครับเคลื่อนที่เร็ว ใช้ในการโจมตีนะไล่จัดการ โอ้พี่บึ้มนะพี่บึ้มสายยิงนะยิงดันเลย เอาเลยพี่ หุ่นมันเหลือสองหุ่นเราเหลือเยอะกว่าครับ ชนะแน่ โอเคจังหวะนี้ยิงอยู่หลังเพื่อนให้เพื่อนแทงนะครับ ไอ้นี่มีปืนกลนะครับ มองซ้ายมองขวาผมแทงไหม เหลือ40,000แทงได้เหลือ40,000ก็แทงได้ครับจังหวะนี้ยิงเหรอ จังหวะนี้เฟรมไม่แรงนะเฟรมไม่แบ่งเลย ยิงบวกกันเบ็ดมันมากครับ กระสุนยิงหมดกันไปคนละไม้นะครับไอ้นี่ก็ยิงแบบ รัวมากครับส่วนผมนี่ก็ยิงแบบรัวไม่แพ้กัน เอาเลยเอาเลย ยิงต่อมาได้ยิงต่อมาได้ เอามันยังไม่เห็นนะยิงหลังมันเลยมันตายแน่ ชีวิตนี้เหลือตัวเดียวครับรู้แม่งเลย ไปไหน ชนะเว้ย นะงั้นขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะ